นี่เลย
<laughs> มีที่วัดไข้มาด้วยเหรอ
ต้องวัดไข้ก่อนมาทีละคนเลยทีละคน ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยไก่ เอ้ยสาดไม่โดน อ่ะเบสสาดมั่งเบสสาด สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องบิงไม้ YouTube เราจะมารีวิวสงกรานต์เราจะมาถ่ายคลิปสงกรานต์3แบบเลยนะเป็นสงกรานต์แบบไทยๆแบบสมัยก่อน แล้วก็สงกรานต์สมัยใหม่ที่วัยรุ่นชอบเล่นกันเยอะแยะเลยแล้วก็ข้อสุดท้ายสงกรานต์ยุคโควิดยุค New Normal
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตปะแป้งนะคะ ปะเลย
อ๋อ ปะแบบน่ารักเลยอ่ะอ๋อปะพี่เบสโอ้โห
ปะหน่อยเอ้ยปะเบาๆสิ
โอ้โหสาดน้ำแบบน่ารักน่ารัก
เอาไปขายกัน
นี่เลยเขาเล่นกันแบบนี้ไทยๆ
เล่นแบบไทยๆ
เหนียว
น่ารักน่ารักเบาๆก่อนจะปะแป้งเราก็ต้องขออนุญาตก่อนนะไบร์ทพอปะแป้งเสร็จแล้วเราก็อวยพรให้พบแต่ความสุขความเจริญในวันปีใหม่
อากิฟหนูขอปะแป้งหน่อยนะคะ
โอ้โห ค่ะ
เมื่อกี้แม่กินมาปะขอปะแป้งหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ แม่ขอสาดน้ำหน่อยนะ1 2 3นี่
สวัสดีปีใหม่
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะ เฮ้ยมีคนรออยู่ตรงนู้นนะมีคนรออยู่ มากันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ขอสาดน้ำหน่อยนะคะ
ครับ โอ๊ยไม่น้ำมันจะจับน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่นะ
มีน้ำฝักบัวด้วย โอ้พี่เบสโดนลุมพี่เบสโดนลุม
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน หยุด
ว่าไงครับ เอฟซีหยุด
นี่เลย
<laughs> มีที่วัดไข้มาด้วยเหรอ
ต้องวัดไข้ก่อนมาทีละคนเลยทีละคน 36.9ไปได้ไปเล่นได้36ไปได้ค่ะ ตัวเล็ก โอเคผ่าน โอเคไปได้ ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยกัก เอ้ยสาดไม่โดน
ทำไงเดียว
ทำไงดีทำไงดีอ่ะเบสสาดมั่งเบสสาด
แบบต่างคนต่างกลัวไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ
โหอันนี้สาดน้ำกันแบบไม่กล้าเข้าใกล้กันเลย
อยากปะแป้งอ่ะไปปะแป้งกันดีกว่า
ไปปะแป้งปะแป้ง
โดน
ไปปะแป้งปะแป้ง
อย่าเพิ่งเฮ้ยขอปะแป้งหน่อย เฮ้ยแต่มันใกล้ไม่ได้อ่ะทำไงดีอ่ะ เอาปะหมูทูแล้วกันนะ
ปะแป้งบลูทูธปะแป้งบลูทูธ
ไปปะแป้งน้องไบร์ทดีกว่า เฮ้ยไม่ปะดีกว่ากลัวโควิด
<laughs> ไม่กล้าปะเลยเหรอพี่เบสไม่กล้าปะน้องไบร์ทเลยเหรอ
วิธีการปะแป้งแบบโควิด
นี่ปะแป้งแบบไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวนะครับไหนโชว์หน่อยโชว์ปะแป้งแบบโควิดหน่อย อึ๊บอึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีถึงยัง ปึ้งอ๋อเบสปะคืนหน่อยเบสปะคืน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ช่องบิงไบค์ YouTube ก็มารีวิววันสงกรานต์ให้เพื่อนๆเอาไปเล่นกันนะโอเคไหม
กดติดตามและกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บาย